สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้ว่าจะลงไป เดินเล่นที่ชายทะเลนะคะ ออกไปไม่ได้แล้วฝนตก ตอนนี้อยู่ที่แหลมสมิหลานะคะ ที่สงขลา มาเที่ยวพักผ่อน ตอนนี้พายุโซนร้อนโนอึลเนาะเข้าพอดีเลยนะคะ เมื่อเช้าอากาศยังดีอยู่เลยฝนยังไม่ตกเนาะ ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วค่ะ อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ ฝนตกไหม ที่สงขลาตกนะคะ ใครอยู่บ้าง คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า อ่างทองแล้งมากๆ อ๋อ พายุโนอึลที่เล็กอ่านในหนังสือที่เขาส่งมาเนาะ มันจะเข้าวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบไหมคะ ประมาณนี้เนาะ อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ เนี่ยค่ะ ไม่มีร่มนะคะ ฝั่งด้านล่างนู้นน่ะเป็นทะเล ฝนตกเรือก็รู้สึกว่าจะเข้ามาใกล้ๆฝั่งแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็คงจะฟังข่าวของกรมอุตุเนาะ มะพร้าวดกมากเลยค่ะ แต่ว่ามันลูกเล็กเนาะ ปทุมฝนตกแล้วจ้า อ๋อ ค่ะ เล็กมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยว พอดีว่าคุณสานะคะ เขามีอบรมก็เลยมาด้วย จะกลับอีสานวันที่ ยี่สิบ ค่ะ เพราะว่าไม่อยากต่อเครื่องนะคะ ตอน ตอน ตอนมาได้ต่อเครื่องใช่ไหม นั่งมาจากอุดรถึงกรุงเทพนะ แล้วก็มารออีกนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงถึงจะมีที่ดอนเมืองมาที่หาดใหญ่นะคะ ทีนี้วันที่ ยี่สิบ อะถึงจะมีแบบบินตรงเลย ถ้าเอารถมาเองไม่ไหวค่ะ ขับไม่ไหวมันไกลเกิน สมุทรสาครเช้าเช้าลมหนาวเริ่มมาวันที่สอง ใช่ค่ะ ที่นี่ ที่นี่หนาว เมื่อเช้าหนาวมาก คือไม่ได้เปิดแอร์เลย แค่เปิด เปิดกระจกนะคะ เปิดประตูเนาะ ลมทะเลตีขึ้นมาคือหนาวมากอะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ให้ดูสายฝน กินข้าวเช้ากันหรือยัง ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วเนาะ เก้าโมงกว่าๆแล้วค่ะ เรียกว่าเล็กจะไปซื้อของฝาก ฝากแม่นะคะ ที่ตลาดกิมหยง น้องจะมารับนะคะ ประมาณบ่ายโมง เมื่อคืนกินอาหารทะเลที่นี่สดมาก หอยนะคะ หอยแครงหวานมากเลย นี่ นั่งดูสายฝนเพลินๆค่ะ ภาคอีสานตกหรือยังน้อ ภาคใต้มีสองฤดูฝน ฤดูฝนกับฤดูร้อนเนาะ ไม่มีฤดูหนาว แต่เมื่อเช้าหนาว โห ขอบคุณนะคะที่รับชม สี่ร้อยยี่สิบ คนตัดศูนย์ออก <laughs> ดูค่ะ
Tiga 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 kampung. Orang kampung.
เมื่อวานซื้อมะพร้าวกินไป สาม ลูกมันหวาน <laughs> มะพร้าวน้ำหอมคือน้ำมันหวานมากเลย มะพร้าวมันชอบแบบว่า เอ่อ ความเค็มนะคะ ปลูกมะพร้าวจะ จะดกเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะ ดกมากเลย เนี่ย เห็นไหม เล็กถึงหมักปุ๋ยปลาทูไว้อะนะ ถ้ามะพร้าวใครไม่ดกแล้วก็ไม่หวานนะ ให้ ให้ใส่ปุ๋ยที่มันเค็มๆอะค่ะ เนี่ย ที่ใต้ พี่เขาขาย ขายผลไม้นะคะ เมื่อคืนก็ออกไปกินอาหารทะเลริมทะเลนะ เขาก็เล่าว่าเขาปลูกมะพร้าวประมาณห้าต้นเอง เก็บมาขายนะคะ ของตัวเองเลย หวานด้วย แล้วก็พอดีนะ ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไป แต่เสียดายไม่ได้กินเนื้อมัน ได้กินแต่น้ำเพราะว่าเราไม่มีมีด ทำไมเล็กมองไม่เห็นคอมเมนต์เนาะ มัน มันโผล่ขึ้นมาแวบนึงแล้วมันก็หายไป ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ ฝนตกหรือยัง พายุเข้าหรือยัง เดินทางก็ระวังด้วยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะ ที่เล็กมาสงขลานะคะ มาที่แหลมสมิหลาแล้วก็ไปที่เขาตังกวงไปแล้วเนาะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยอยากอ่านแชทจัง น่าฝนเริ่มจะซาแล้วค่ะ เวลาที่เราแบบถอดรองเท้านะไปเหยียบที่พื้นทรายอะ รู้สึกดีมากเลยนะ ไปดูคลื่นทะเล อารมณ์ดีมาก ไปนั่งโง่ๆนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ปล่อยสมองโล่งๆ <laughs> เชียงใหม่ไม่มีฝนครับ อ๋อ ที่อ่านในหนังสือแจ้งเตือนของกรมอุตุเนาะ เล็กไม่ได้อ่านแบบว่ามีจังหวัดอะไรบ้างเนาะ แต่ที่แน่ๆมีสงขลานะคะ เพราะว่าเรามาที่นี่พอดีเราก็เลยอ่าน
อ๋อ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เดี๋ยว
ลองไปมาดู
เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่เนาะ เดี๋ยวเล็กขอจบ stream แค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณนะคะ ดูแลสุขภาพนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า